ก็ยังลุ้นกันอีกยาวๆนะครับอุ้ยวายมาโอเค ได้เท่าไหร่227โอ้127โอเคตาลายมาก มองอะไรก็เบลอไปหมดเลยคุณผู้ชม ส่วนมากจะจ้องหาแต่ scatter อย่างเดียวเลย โอเค คูณ7กับ3 free spin ไปไปครับคุณผู้ชมไปไป free spin สุดท้ายนะครับจัดมาอีกหนึ่งไม้จะได้หรือเปล่า โอเค ไม่เท่าไหร่ โอเคยังคูณต่อเนื่องอยู่นะ11นะคุณผู้ชมมาคูณอะไรตอนท้ายก็ไม่รู้ <coughs> โอเค เรามารวมเงิน Alright สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับบังเจียวนะครับผมตอนนี้ก็ อยู่ที่กิเลนนะครับ Way of the Qilin นะ คือครั้งแรกผมมาเล่นเกมนี้นะคุณผู้ชม ทุนน้อยมากเลยนะช่วงนี้เกลือบ่อยมาก คือเล่นเกมไหนก็เกลือ ไม่เคยจะได้เลยนะ รางวัลใหญ่ๆเนี่ย เรามาลุ้นเกมนี้กันเผื่อ เขาจะแจกรางวัลใหญ่ให้เรา โอเค เจเข้ามา เต็มหน้ากระดานเลยนะคุณผู้ชมดู โอ้โห วาย กิเลนมาแล้ววายกิเลนมา ตอนนี้ก็บวกมานิดนึงนะก็ยัง พอจะไปต่อได้ ไม่คูณมาได้แค่6นะคือผมยังไม่เคยเห็น free spin ของเกมนี้เลยนะคุณผู้ชม คือเราต้องมา คอยจับตาดูดีๆนะ จังหวะไหนดีๆมันอาจจะเข้าก็ได้ มาแค่ตัวเดียวมาซื้อ feature เลย ไม่ต้องรอละ Alright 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 Four scatter มา โอเคครับคุณผู้ชมอีกตัวขออีกตัวเผื่อจะได้ free spin เพิ่มโอเคมา เราได้มาเพิ่มแล้วนะ จัดไปที่ free spin บวกมา5นะครับผม ตัวคูณอยู่ที่1นะ โอเคเป็นเริ่มกันเลยดีกว่านะโอเคบวกมาดิ โอเคบวกมา12เองเหรอ ต่อเนื่องไหมคูณ3โอเคได้นะคุณผู้ชม สุดจริงไม่ติงนังตังนิงแน่นอน โอเคได้ตัวบวกมา1นะครับ เรา มี8 free spin นะตอนนี้ ก็ยังลุ้นกันอีกยาวๆนะครับอุ้ยวายมาโอเค ได้เท่าไหร่227โอ้127โอเคตาลายมาก มองอะไรก็เบลอไปหมดเลยคุณผู้ชม ส่วนมากจะจ้องหาแต่ scatter อย่างเดียวเลย โอเค คูณ7กับ3 free spin ไปไปครับคุณผู้ชมไปไป free spin สุดท้ายนะครับจัดมาอีกหนึ่งไม้จะได้หรือเปล่า โอเค ไม่เท่าไหร่ โอเคยังคูณต่อเนื่องอยู่นะ11นะคุณผู้ชมมาคูณอะไรตอนท้ายก็ไม่รู้ <coughs> โอเค เรามารวมเงินรางวัลเท่าไหร่249คุณผู้ชมดูซื้อ free spin 750คือ ขาดทุนนะ433คือผมได้มา เย็ดเท่ ให้น้อยเกินแล้ว โอเคมาบวก free spin เพิ่มมา5เหมือนเดิมนะไม่มีตัวคูณนะ ตอนนี้มี12 free spin เนาะก็มาลุ้นกันอีกเหมือนเดิมนะเกมไว ใช้เวลาไวๆ ถามว่ากิเลนจะพยองหรือเปล่ากิเลน โอเคกิเลนเข้ามา แต่ยังไม่พยองเท่าไหร่ คิวได้อะคิวมา3ช่อง ไม่คูณต่อโอ้โห บักโมบักแตงก็ไม่มา โอเคบวก free spin มาเพิ่มอีก2นะ ให้มันได้อย่างนี้เถอะเจเข้า โอเค เจก็คืออะไรนะย่อมาจาก อะไรก็ไม่รู้อะคุณผู้ชมนะ เจเข้าอีกแล้ว เอาดิ free spin มาเพิ่มให้หน่อยนะตอนนี้คูณ7กับ7 free spin กิเลนเข้ามา แล้วกิเลนก็หายไปนะครับคุณผู้ชมนะ คือเกมนี้เขาบอกว่าแจกหนักแจกจริงครับผม bet น้อยก็ยังได้ครับผมคือผมก็มาลองดูนะผมทุนน้อยมากวันนี้อย่างที่บอกเล่นเกมไหนก็เกลือหมดเลย ก่อนหน้าจะเล่น อาแปะแล้วก็ซุนหงอคงนะคือมันไม่แจกอะช่วงเนี้ยคือต้องเปลี่ยนเกมเล่นละ โอ้โห มาบวก1 free spin ยังได้อีก4นะคุณผู้ชมนะ โอเค รู้เรื่องเลย รอบนี้น่าจะรู้เรื่องอยู่นะ น่าจะบวกมาพอได้อยู่นะ 13 แล้วนะตัวคูณ ทำไมไม่ แตกไม้ใหญ่ๆให้หน่อยวะ เอ้ย มาเรื่อยๆว่ะ บวก free spin เพิ่มอีก โอเค ตอนนี้เงียบละ เหมือนจะเงียบละ โอเค free spin มาอีก ไม่จบไม่สิ้นนะคุณผู้ชม คือไปต่อได้เรื่อยๆ ดวงมาแน่นอนอ่ะ นี่เกมแรกนะครับ อยากจะบอกว่า จะได้เกลือหรือจะได้พิมพ์เสนก็ ว่ากันไปนะคุณผู้ชมนะ เราจะโดนทาเกลือหรือทายากันแน่ก็มาลุ้นกันดีกว่า เอาเงินรางวัลรวม 492 หาขั้ว ไอ้เหี้ยไม่แฟร์เลยว่ะ คือไม่มีอะไรที่จะแบบ ได้กำไรมาสักนิดนึงก็ยังไม่ได้เลย คุณผู้ชมดูแล้วกัน เฮ้ย free spin เข้าแบบง่ายๆ โอเค free spin แม่งมาหลอกให้ดีใจแล้วก็จากไป โอเค ได้เท่าไหร่ ขอเรือใบให้ดูหน่อยได้ไหม อยากจะได้เรือใบอ่ะคุณผู้ชม สำหรับแฟนๆชาวสล็อตใครที่ ชอบเล่นเกมนี้ก็ ลองติดตามดูได้นะครับผม หลังจากนี้ก็จะพยายามเข้ามาเล่นเกมนี้อยู่บ่อยๆนะ คือต้องชนะมันให้ได้สักทีแหละอ่ะ โอ้ย free spin มาหรือเปล่า มาลุ้นนะคุณผู้ชมมาไหมอ่ะ scatter ยังได้ต่อ เวอร์ไวครับผม เฮ้ย scatter มาแบบง่ายๆอ่ะ แต่เสียดายนะ คือเราได้คูณเงินน้อยไปมาก โอเค เรายังได้ลุ้น free spin กันอยู่นะ โอ้ย ได้เท่าไหร่วะ 3 free spin กับ 1 คูณนะครับผม ตอนนี้มีคูณ2ก็ไปดูกันเลยนะ 8 free spin เอาคูณไปได้เลย ไม้แรกก็อะไรก็ไม่รู้ก็แตกมาแล้ว 40 บาท Alright alright โอเค เหลือ 5 free spin นะ ได้ตัว 10 โอ้โห ทำไมให้น้อยจังเลยวะ คือผมไม่อยากจะแตกอักษรพวก alphabet อะไร ABC อะไรเงี้ย คือมันน่าจะได้น้อยอ่ะคุณผู้ชม โอ้ย แจกบ้างก็ได้นะกิเลนนะ เดี๋ยวจะเอากี้โป่มให้แจกให้แดกเลยนะ ถ้าไม่แจกอะ รู้จักไหมคำว่ากี้โป่มอะคุณผู้ชม เฮ้ยวาย ขอเข้าล็อกสวยๆเถอะโอ้โหไม่ได้ว่ะ เหมือนจะมาดีทุกรอบเลยแต่คือแบบ คือยังไงก็ไม่ได้ เบ็ด100ไปเลยแม่ง โอเคได้เท่าไหร่20เอาได้เท่าไหร่วะ ไม่ได้วะโอเค ได้100เท่ากับทุนที่เบ็ดแล้วกัน โอเคอันนี้ขาดทุนไปอยู่ได้แค่20โอ้โหเบ็ดตั้ง100นะ ทำไม ไม่มีความยุติธรรมให้กับผู้เล่นเลยวะ กิเลนส้นตีนหมา โอเคยังไงก็ หวังว่าเราจะมี รางวัลใหญ่เข้ามานะคุณผู้ชมตอนนี้ทุนก็เหลือน้อยมากละ เฮ้ย กิเลน scatter ก็เท่านั้นแหละมาแค่2อีก2ก็ ยังไม่มา โอเคผักกาดได้200ยังได้ทุนขึ้นมาอยู่100เอากิเลนพยองมา3ตัวครับผม มันไม่ใช่ขี้โป่มนะ โอ้ย715โอ้โห สุดจัดสุดจริงไม่ติงนางตังนิง ใช้กระโปกลิง เอาโอเคได้เท่าไหร่อยู่ บวกมาอีก120จะไปต่อหรือพอแค่นี้ครับคุณผู้ชม เบ็ดไปเลย บวกมาเยอะอยู่นะคุณผู้ชมตอนนี้ก็อยู่ที่เท่าทุนนะ ลุ้นกันลุ้นกัน ใครจะอยู่ใครจะไปก็เกมนี้แหละ ผมบอกเลยผมไม่ท้อนะ ยิ่งให้ทุนมาเพิ่มก็ยิ่งไปต่อนะ เอาเป็นว่าใครที่ชอบ เล่นเกมสล็อตนะก็ฝากติดตามช่องของบังเจียวเยี่ยวเล็ดด้วยนะครับผม ก็เพิ่งจะทำช่องมาใหม่นะคุณผู้ชมยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ เผื่อ จะ มียอดวิวเพิ่มในคลิปสล็อต เอาไป200ไปให้จบๆกันเลยดีกว่านะ ถ้ายิ่งเบ็ดก็ยิ่งได้นะคุณผู้ชมนะ โอ้โหไม่ได้ละโอเคคือเรามาลองเล่นเกมแรกนะคือเราไม่ได้จริงยังไงก็ฝากติดตามนะครับคงต้องพอเท่านี้ละเพราะว่าทุนหมดแล้วครับ คือเกลี้ยงแล้วไม่มีแล้วครับผมไว้เจอกันนะครับผม